โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Rmos15 อยู่กับช่องอมอสหนึ่ง โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Rmos15 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา เราไปทำงานกันนะ กล้องผมอัดอะไรไว้หมดแล้วเนาะ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเค เราจะไปทำงานกัน นะก็ คิดว่าก็น่าจะมาถ่ายเป็น เช้าทำงาน เย็นเลิกงาน <laughs> คงจะได้ถ่ายแค่นี้นะครับช่วงนี้เพราะว่า เวลาแบบ ไปถ่ายที่อื่นมันไม่มีเลยนะแบบว่าสถานที่อื่นอย่าง จะถ่ายรีวิวรถก็ ถ่ายไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีสถานที่แล้วอย่าง เวลามันไม่มีด้วยครับเวลามันไม่มี ก็เลย เลยต้องถ่ายเป็นแค่ vlog ก่อนนะ แล้ว เอ่อ สำหรับพวกคลิปอื่นๆอะไรพวกนี้มันก็น่าจะยังถ่ายไม่ได้นะ เพราะเหตุผลเรื่องเวลานะครับ ทำให้ ไม่สามารถถ่ายได้ อืม ตอนนี้ประมาณ เดี๋ยวนะ วางยังโอเค โอเคมาตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามโมงเช้านะครับ จะเป็นเวลาที่ผมจะออกไปทำงานนะก็จะเป็นเวลานี้แหละนะใครที่ อยู่แถวบ้านผมก็น่าจะ เห็นผม ขี่ออกมาทำงานเวลาประมาณนี้นะครับ โอเค หมวกกันน็อกก็ตอนนี้ก็แก้ไขไปนิดนึงแล้วนะครับ ก็ถามว่า ใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้ครับแต่ว่า มันก็จะแปลกๆหน่อยมันมันมันไม่ได้ทรงมันอ่ะหมายถึงว่า มันเป็นการ เอา ฟองน้ำหรือว่า การกระแทกพวก air bubble อะไรพวกนี้เอามายัดไว้นะครับคือ ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะแต่ว่า ถ้าเกิดพูดถึงเรื่อง เอ่อความปลอดภัยแล้วอ่ะ มันก็ยังสู้ หมวกกันน็อกที่เป็นหมวกกันน็อกแบบตรงไซส์จริงๆไม่ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมใช้ถ่ายคลิปซึ่ง มันเอ่อมันจำเป็น นะครับ มันจำเป็นที่จะต้อง ใช้ก็ ใช้ไปก่อนเดี๋ยว อ๋อกล่องกล่อง แล้วเดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวเราค่อยหาหมวก ที่มันตรงไซส์เราไว้ใช้สำหรับถ่ายคลิปดีกว่านะครับ เอาที่มันแบบราคาไม่แพงอะไรเงี้ยแบบว่าใส่พอดีไซส์แล้วก็ติดอีพ็อกซี่ไว้สักอันนึงอะไรเงี้ยอืม เปิดคลิปมาทีไรนี่ก็บ่นแต่เรื่องหมวกกันน็อกอย่างเดียวเลยไม่คิดจะคุยเรื่องอื่นเลยหรือไงฮะ ก็ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปทำงานกันนะไม่รู้จะพูดอะไร เออ ว่าแต่ว่าก็เก้าโมงแล้วนะ เด็กยังไม่เข้าเรียนกันเหรอเดี๋ยวนี้เขาเข้าเรียนสายเหรอ หรือว่ามันเป็นเพราะช่วงโควิดหรือเปล่าแบบว่ามันเลยต้องแบบไม่ต้องเข้าเรียนเช้าก็ได้อะไรเงี้ยเข้าสายก็ได้เพราะว่า เห็นแถวบ้านผมนี่ แปดเก้าโมงแล้วยังใส่ชุดนักเรียนขี่จักรยานไปโรงเรียนกันอยู่เลยนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่หกโมงเจ็ดโมงเนี่ยโอ้โหปั่นปั่นกันแบบโคตรเร็วเลยนะเพราะว่าสายแล้วอะไรเงี้ยกลัวสายนะแต่เดี๋ยวนี้นี่สามโมงกว่านี่ก็ เพิ่งจะเข้าเรียนกันคือมันเป็นเรื่องปกติแล้วใช่ไหมหรือว่าผมเจอเด็กที่มันแบบว่า เออเด็กที่มันแบบ เป็นอารมณ์คล้ายๆเด็กหลังห้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่าที่แบบว่า เข้าช้าออกไวอะไรเงี้ย <laughs> เข้าเรียนช้าพอเลิกเรียนนี่ออกก่อนเพื่อนเลยอะไรเงี้ยนะ อาจจะเจออย่างนั้นก็ได้นะครับ เออแต่พวกที่ไปเช้าก็มีนะ อืมตอนนี้เราก็จะไปประตูน้ำกันเหมือนเดิมนะครับ บอกตรงพูดยากมากเลยหมวกกันน็อกมันบีบปากผมนะ มันไม่เหมือนหมวกตรงไซส์นะถ้าเกิดว่าเป็นแบบหมวกตรงไซส์อ่ะ ถ้าเป็นหมวกตรงไซส์มันมันจะพูดได้ไง แต่ว่าพอมันไม่ตรงไซส์อ่ะ <laughs> พอเราเอาอะไรมายัดใส่อ่ะ มันเลยบีบปากทำให้ปากผมมันยู่แล้วก็พูดไม่ได้ คือ ถ้าเป็นหมวกตรงไซส์ผมมันไซส์ S ไง ถ้าเกิดเอ่อไซส์ S เนี่ยคือใส่แล้วกระชับพอดีแต่ถ้าเป็นไซส์ M ก็จะหลวมนิดนึงแต่ว่ายังใส่ได้ ไซส์ L คือไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเอาสบายใส่ได้ อืม ประมาณนั้น แล้วถ้าเป็นไซส์ S เนี่ย มันจะกระชับ ถามว่ามันพูดได้ไหม มันก็น่าจะพูดได้นิดนึง แต่ว่าไม่ขนาดเนี้ย มันไม่ใช่ขนาดที่บีบปากเรา ที่ทำให้เราพูดยากเลยอ่ะ มันจะไม่ขนาดนั้นนะครับ อันนี้คือมันบีบกับพุ้งแก้ม บีบกับพุ้งแก้มไปเลยอ่ะ อืม บีบกับพุ้งแก้มผมนะ ราคาน้ำมันเท่าไหร่เนี่ยวันนี้ ไม่เห็นนะ เดี๋ยวดูตรงปั๊มอื่นก็ได้ วันนี้ที่ถ่ายอยู่เป็นวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าหรือยี่สิบแปดเนี่ยแหละ แต่ก็สองวันนี้แหละครับ ยังไม่ใช่สามสิบนะ เพราะสามสิบเงินเดือนออกครับ <laughs> เงินเดือนผมยังไม่ออก ก็เลยน่าจะเป็นยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าเนี่ยแหละนะครับ อืม ประมาณนั้น โอ้โห เดี๋ยวตอนไฟแดงก็น่าจะตัดเลยครับ เพราะว่าไม่รู้จะคุยอะไรนะ มันจอดนิ่งๆ แล้วก็ช่วงเวลามันค่อนข้างนานก็ผมจะชอบตัดตรงไฟแดงทิ้งไปนะครับ เอ้า ไม่แดงแล้วเขียวไม่ต้องตัด โอเค อยู่กันต่อครับ อยู่กันต่อไม่ต้องตัด เออ อยู่กันต่อไป ว่าจะตัดนี่ไม่ต้องตัดแล้วนะครับ ไฟเขียวพอดี โอเค ไป ผมอัดเสียงอย่างวะ ขี่มาตลอดทางไม่อัดเสียงนี่จบเลยนะ ไปกันเลย อืม ฮึบ อืม กระแทก เออ ตอนนี้มันหนักแก้มมาก หนักแก้มฝุดๆนะ ฝุดๆ โอ้โห สับโคตรเก่าเลย ฝุดๆเนี่ย นี่ยังมีคนใช้อยู่ไหมวะ คำนี้ ไอ้ฝุดๆเนี่ย กับแบบ แบบจับจ้าบเลย คำว่าจ้าบเร็วเนี่ย โอ้ แบบจ้าบว่ะพี่อะไรเงี้ย ยังมีคนใช้กันอยู่ <laughs> หรือมันไม่มีคนใช้แล้ว เดี๋ยวนี้อะไรต้องเกินปุยมุ้ยนะ เออ เกินปุยมุ้ย แต่ตอนนี้ติดไฟแดงเนี่ยมันเกินปุยมุ้ยเนี่ยมันร้อนเนี่ยโอเค ออกไฟแดงมาแล้ว โอ้ย ร้อนร้อน มันร้อนนะ พูดถึงไอ้เรื่องร้อนๆกับมอเตอร์ไซค์นี่จะมีจะชอบมีคนกลุ่มหนึ่งนะที่แบบว่า ออกมอเตอร์ไซค์ทำไมไม่ออกรถเก๋งรถยนต์นะ ไม่เปียก แดดออกไม่ร้อนนะมีแอร์แล้วก็ อะไรอีก มีอะไร <laughs> สบายกว่าอะไรเงี้ย คือ ผมไม่รู้นะความคิดคนพวกนี้เขาเป็นยังไงแต่สำหรับผมผมมองว่ามันแบบ มันเป็นการไม่เคารพความคิดคนอื่นนะนะ คือถ้าเกิดว่ากลับกันมุมของคุณน่ะ สมมติว่ายกตัวอย่างคนที่เขาพูดพูดถึงเรื่อง ออกมอเตอร์ไซค์ไม่เอารถยนต์น่ะสมมติเป็นไอเอแล้วกันไอเอไอเอเนี่ยบอกไอบีว่า ทำไมไม่เอารถยนต์ว่าสบายกว่าเยอะมีแบบแอร์ด้วยไม่เปียกไม่ร้อน เออสบายกว่า บอกไอบีนะไอบีออกมอเตอร์ไซค์ แต่ไอเอเนี่ยไอเอเนี่ยชอบกินกาแฟมาก กาแฟแก้วละร้อยสองร้อยอ่ะ ไอบีก็บอกกลับไปบ้างว่าแล้วทำไมมึงกินกาแฟแก้วละร้อยสองร้อย มึงไม่เอาตังค์ไปซื้ออย่างอื่นวะ ซื้อข้าวได้ตั้งหลายจานเลยอ่ะอ้าวก็เห็นไหม มันก็กลับกันนะ คราวนี้เอก็ไม่รู้จะตอบยังไงแหละ เหมือนกันแหละ คล้ายๆกันครับคล้ายๆกัน ผมว่ามันควรเคารพความคิดคนอื่นนะบางคนเขาชอบไม่เหมือนกันไง ชอบสองล้อก็สองล้อเขาชอบสี่ล้อก็สี่ล้อแค่นั้นเอง ไม่ยากครับ ไป โอเค เฮ้ยตายจะตัดเลนขึ้นมา ตัดเลนขึ้นมาอย่างนี้พี่ ไม่เป็นไรเราให้อภัยซึ่งกันแล้วกันนะครับ พี่เขาก็ไม่เห็นละเรามอเตอร์ไซค์คันน้อย อืม ดูราคาน้ำมันสิเก้าห้าวันนี้เท่าไหร่ เก้าห้า สี่สิบห้านะครับ เก้าหนึ่ง สี่สิบสี่ จุดแปด เก้าห้า สี่สิบห้าจุดหนึ่ง จุดสิบเอ็ด อ่า จุดสิบก็แล้วกัน ก็ ราคาวันนี้ที่ขอนแก่นนะ ปั๊มแถวๆเซ็นทรัลนะครับ ก่อนถึงเซ็นทรัล ก็ น่าจะเหมือนเหมือนกันหมดแหละ ก็อยู่ที่ เก้าห้าเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสิบ สตางค์นะครับ เก้าหนึ่งอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดแปดสิบ สตางค์นะตีง่ายๆกลมๆนะครับ โอเค เฮ้ยรู้สึกว่าเก้าหนึ่งมันลงปะเฮ้ยหรือเก้าหนึ่งมันราคานี้อยู่แล้ววะ เก้าห้า เก้าหนึ่งถูกกันบาทหนึ่งนี่หว่าใช่ไหมมันไม่ได้เท่ากันเนาะตอนแรกผมนึกว่ามันราคาขึ้นมาเท่ากัน แต่มันราคาต้องถูกกันอยู่แล้ว โอเค เล่นซะร้อนเลยนะครับ ไฟแดงก็นานเกิน <laughs> มาติดรถตรงนี้อีกเหรอ ตายเถอะ แต่ว่ามันก็ยังเร็วกว่าไปนู่นนะครับถ้าไปทางนู้นมันอ้อมไง แต่คือถ้าในวันที่แบบผมไม่ได้สายอะ แล้วอยากจะถ่ายคลิปอะก็ตรงไปก็ได้ครับเพราะมัน ระยะทางมันไกลกว่ากันเยอะ โอ้แต่นี่ก็อัดมานานแล้วนะ อัดมานานเลยแหละ ก็ งั้นก็เดี๋ยวคงตัดจบที่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ เพราะว่าเพราะว่ามันนานมากแล้วเนี่ยตัดจบไปเลยก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมัน ยาวเดี๋ยวมันยาวพอมันยาวแล้วมันอัพนานนะครับ ฮึบอึบอ่าไปโอเค งั้นก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะผมก็จะถึงประตูน้ำแล้วเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปก็เจอแล้วครับประตูน้ำโอเคงั้นเราเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe ให้ผมได้ฮะ อยากดูคลิปแนวไหนอยากดูอะไรแบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาครับถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe นะพูดซ้ำหลายรอบแล้วแต่ว่า ก็จะพูดซ้ำอยู่อย่างนี้แหละนะโอเคงั้นไว้เจอกันใหม่ครับตอนหน้าผมจะพาทำอะไรก็เดี๋ยวรอดูกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันบ๊ายบาย เฮ้ยหมาน้อยจะเหยียบหมาแล้ว นึกว่าเราจะเหยียบหมาแล้วเมื่อกี้